ครับ มาเบิ่งแมงขี้เข็บน้อยครับ มันฝนตกทุกมื้อมันมาไต่เข้าหูครับ ต้องระวังเด้อครับ เด้อมาเบิ่งครับว่ามันเป็นตัวจั่งใดครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวจะพามาเบิ่งนี่ครับขี้เข็บน้อยครับ ฝนตกทุกมื้อครับ มันบ่มีหม้องไปบ่ครับ มันไต่ขึ้นตามเรือนเลยครับนี่ครับ นอนต้องระวังเลยครับ มันจะมาไต่เข้าหูตัวนี้ก็เกือบเข้าไปหูนี่ครับ พอดีจับได้ก่อนครับ มันไต่ขยับขยับมาอยู่ข้างหูครับ อันตรายมากเลยครับ เล็กน้อยเล็กเล็กน้อยนอนนี่ครับพ่อแม่ต้องเบิ่งเด้อครับ เด้อช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนตกทุกมื้อครับ มันไต่ขึ้นมาหลายครับขี้เข็บตัวน้อยๆครับ หรือว่าตะขาบน้อยนะครับ นี่ก็เกือบเข้าไปในหูเลยครับ พอดีมัน ตกใจก่อนที่ละครับ มันไต่ชุบจุบมาถือหูนี่ครับ ตัวนี้น้อยครับ แนมบ่ค่อยเห็นเลยครับ มันตัวยังบ่ใหญ่เดะนี่ครับ ถ้าบ่สังเกตนี่บ่เห็นครับ มันขึ้นไปตามที่นอนเลยครับนี่ครับ อันตรายมากเลยครับ มันเข้าไปนี่เจ็บปวดอีหลีครับ นี่ครับ เบิ่งมันไต่ไปไวคือหยังนี่ครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนตกทุกมื้อครับ มันบ่มีหม้องไปคือจั่งใดล่ะครับ มันมาไต่เข้าหูครับ นอนอยู่ระวังเลยครับ ปวดอีหลีครับ ถ้ามันเข้าไปครับ เจ็บปวด เจ็บปวดอีหลีครับ ไต่ยุบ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 สำคัญเล็กน้อยนะมันบ่นอนซื่อๆพอมันบ่รู้สึกโตครับ มันจะหมุนเข้าไปเลยครับ แต่ผู้ใหญ่เขายังรู้สึกโตตื่นขึ้นมาเขายังดึงออกทันครับ อันตรายหลายครับหน้าฝนนี่ครับ ฝนยังบ่เบิดครับ ฝนตกทุกมื้อช่วงนี้มันก็แฮ่งไต่เข้ามาจากไสแน่ครับ อันตรายหลาย อันตรายหลายครับ ให้ระวังในเด้อครับ เด้อไผมีเล็กๆเล็กน้อยนอนก็ให้เบิ่งแหน่ครับ ขนาดผู้ใหญ่มันยังมาไต่เข้าหูอยู่ครับ ถ้าเล็กน้อยนอนอยู่อันตรายครับเล็กน้อยบ่รู้สึกหยังรู้แต่มันเข้าไปเล็กน้อยก็บ่รู้ได้ว่าหยังเข้าไปครับ สังเกตในเด้อครับ เด้อ มันเป็นตัวจั่งซี้ล่ะครับ มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ล่ะครับ มันไปย่างกับไปไวอยู่เด้ขี้เข็บน้อยครับขี้เข็บน้อย เบิ่งครับนี่ ไต่ยึบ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 มาเลยนี่ครับเฮานอนอยู่นี่จะหมุนเข้าไปในหูหูเฮาเลยครับ อันตรายอันตรายหลายครับ ถ้าเข้าไปแล้วอู้หูต้องไปให้หมอดึงออกครับ หมอดึงออกว่าจะออกได้เอ้ยเจ็บครับผมเคยไปให้หมอดึงออกแล้วตอนมันเคยเข้าครับทีหนึ่ง อันตรายหลายครับ อันตรายใกล้ๆตัวเฮาบางทีเฮาก็บ่ได้สังเกตครับมันตัวน้อยครับแนมบ่ค่อยเห็นครับแต่มันทำความสะอาดบ้านครับเบิ่งดีๆครับฝนตกรินทุกมื้อจังซี่ครับอันตราย มันเข้าไปแล้วสุดยอดเลยครับว่ามันจะเป็นจั่งใด เจ็บปวดทรมานอีหลีครับ